สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องยายวันพาส่องเลขเนาะค่ะ ช่องนี้เป็นช่องของยายวันที่ทำขึ้นเพื่อแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะนำแนวทางนำตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆคนค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะวันนี้นำมาฝาก 4 แบบ 4 สไตล์ค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่1เดือน12ปี63เนาะค่ะ มาฉบับแรกแอดแรกขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนะคะนำเนาะค่ะเนาะสำหรับนกตาทิพย์ค่ะ นกตาทิพย์นี่ให้มา4ตัวค่ะ31 33 35แล้วก็37ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือแนวทางแบ่งปันซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล เบิ่งตัวเลขแล้ว ชมตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำแน่เนาะค่ะหนึ่งใบหนึ่งแบบผ่านไปค่ะ นกตาทิพย์มาชมใบที่2กันค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าใสแอดฟ้าใสงวดที่แล้วนี่ก็ลงให้นะคะพี่น้องค่ะให้มา2หางงวดที่แล้วให้45กับ46งวดนี้งวดวันที่1ธันวาคมปี63ให้95กับ45ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ95กับ45เป็นตัวเลขที่สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ มีของเก่ามาให้เปรียบเทียบมาให้ดูค่ะ เอาไปไล่เอาไปร่ำไปรวยเอาไปเกรงเอาไปเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ แอดฟ้าใสผ่านไปมาพบกับบ้านไผ่เมืองพลค่ะพี่น้องค่ะ บ้านไผ่เมืองพลนี่ก็เขามาหลายสมัยอยู่แล้วนะคะ 2-3 งวดที่ผ่านมากะพลาดนิดหน่อยงวดนี้ชมตัวเลขกันเลยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้75 76 79 70 85 86 89แล้วก็80ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณบ้านไผ่เมืองพลผ่านไป มาพบกับหนุ่มบรบือหนุ่มบรบือนี่ก็ให้มา6หางค่ะพี่น้องค่ะ40 47 49 50 57 59ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขออนุญาตนำมาแบ่งปันนำมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องนะคะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยนะคะขอโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1นะคะพี่น้องค่ะ